Just come here! Look at this! Come here!
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับผมวันหนึ่ง วันนี้ผมมีหนังจากออสเตรเลียมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เจอทองก้อนมหึมา มันใหญ่มากๆในพื้นที่แห้งแล้ง แล้วเขาจะเอามันกลับไปได้ยังไง ไปติดตามเอาใจช่วยกันครับ และถ้าดูจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ชายคนหนึ่งฮะ เขาชื่อว่าเวอร์จิล เขาได้เดินทางมาที่แห่งหนึ่งฮะ เพื่อพบกับชายอีกคนที่ชื่อว่าคีธ โดยเวอร์จิลต้องการจะเดินทางไปเมืองที่ชื่อว่าคอมพาวซึ่งคีธเนี่ยใช้เส้นทางนี้เป็นประจำอยู่แล้ว เวอร์จิลจึงขอติดรถไปด้วย โดยจะช่วยค่าเดินทาง สองร้อย เหรียญ แต่คีธก็เคี่ยวครับ คิดค่าน้ำมันแล้วก็ค่าน้ำดื่มเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ เวอร์จิลแอบเซ็งเล็กๆฮะ แต่ก็ได้แค่เซ็งครับ เพราะคีธเนี่ยไม่แคร์อยู่แล้ว ถ้าไม่โอเคก็แค่วนรถกลับไปส่งที่เดิม เส้นทางที่พวกเขาทั้งสองคนจะไปเนี่ยมันเป็นหุบเขาที่แห้งแล้งไร้เมืองไร้ผู้คน กลางวันร้อนหัวแทบไหม้ครับ กลางคืนก็หนาวฮะ นอกจากจะเซ็งกับเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญแล้ว ยังต้องมาเซ็งกับสภาพรถอีก มันเก่ามากๆ แอร์ก็ห้ามเปิดสุดอีกด้วยฮะ เพราะรถมันจะน็อก แต่ไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยรถมันดันยางแตกซะอีก เป็นเวอร์จิลที่เปลี่ยนล้อรถเองด้วย น่าจะเพราะความเคี่ยวของคีธฮะ ที่อาจจะคิดตังเพิ่ม เวอร์จิลก็เลยทำซะเองครับ ในขณะเดียวกันมันมีหมาตัวหนึ่งฮะกำลังโดนหมาอีกตัวเนี่ยลากไส้ไปกิน หมาดวงซวยตัวนั้นเนี่ยก็ร้องออกมาอย่างโหยหวน คีธก็เลยไปไล่ไอ้ตัวที่กินไส้เนี่ยหนีไปครับ แล้วจัดการทุบหัวหมาอีกตัว ให้ตายพ้นความทรมานไปครับ เอาจริงๆเนี่ยดูไม่ออกเลยฮะว่าคีธเนี่ยเมตตาหรือเอาแค่สะใจ เวอร์จิลที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับอึ้งไว้เหมือนกันฮะ พอเปลี่ยนยางเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อครับ ใช้เวลากันจนค่ำทั้งคู่ก็หยุดพักครับ ก่อกองไฟเพื่อให้ไออุ่น ทั้งสองคนคุยกัน จึงได้รู้ว่าเวอร์จิลเนี่ยมาจากฝั่งตะวันตก ที่ตอนนี้กำลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครับ ผู้คนกำลังอพยพเพื่อไปหาโอกาสใหม่ให้กับชีวิต เวอร์จิลเองก็เช่นกันครับ เขาต้องการไปเมืองคอมพาวเพื่อที่จะทำงานครับ เขาพกใบประกาศรับสมัครงานไว้กับตัวด้วย มันบอกไว้ว่าเพียงสี่เดือนเนี่ยชีวิตคุณก็จะเปลี่ยน แต่คีธก็เตือนเวอร์จิลฮะว่าอย่าไปเชื่อมันมาก คนที่นั่นเนี่ยก็โม้ไปเรื่อย แกอาจจะคิดผิดก็ได้ งานที่คอมพาวก็ไม่ต่างจากที่แกหนีมาหรอก มันหนักมาก ทำงานทั้งวัน และถ้าแกที่ดูเป็นคนเงียบๆขรึมๆ แกจะตกเป็นเป้าที่นั่น คนที่นั่นไม่เหมือนที่อื่นนะเว้ย เวอร์จิลที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรมากครับ ตอบไปสั้นๆ ฉันเอาตัวรอดได้ เช้าวันต่อมาทั้งสองคนก็ออกเดินทางต่อ เวอร์จิลสลับมาขับรถบ้างฮะ เพื่อให้คีธได้พัก แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ครับ เมื่อเวอร์จิลเนี่ยไปเปิดแอร์จนสุด แล้วเครื่องมันก็น็อกไปฮะ อย่างที่คีธเคยบอก คีธตื่นขึ้นมาก็โวยวายโมโหมากๆ เวอร์จิลไม่ได้ตอบโต้อะไรครับ เขารู้ว่าตัวเองผิดและได้ขอโทษ คีธที่เห็นท่าทางของเวอร์จิล เขาก็ใจเย็นลงฮะ แล้วบอกกับเวอร์จิลไปว่ามันน่าจะเสียที่ท่อยาง ระหว่างที่คีธซ่อมรถอยู่ เวอร์จิลก็เดินไปฉี่ฮะ พอฉี่เสร็จเนี่ยเขาก็มองไปรอบๆ จะเห็นว่ามันเป็นทุ่งโล่งๆ สุดลูกหูลูกตาเลย เวอร์จิลสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และใช้มือปัดๆดูที่พื้น เขาก็ต้องตกใจครับ เพราะว่ามันมีทองฝังอยู่ในดิน เขาลังเลฮะว่าจะบอกคีธดีไหม แต่ยังไงมันก็ต้องบอกครับไม่มีทางที่เขาจะเอามันไปได้โดยที่คีธไม่รู้เขาเรียกให้คีธมาดูคีธที่เห็นเนี่ยก็ stun ไปแป๊บหนึ่งฮะก่อนที่เขาจะควักไฟออกมาแล้วก็จุดไฟเผาที่ทองโดยเขาบอกว่าถ้ามันเป็นทองจริงเนี่ยมันจะไม่ดำพอเอาไฟไปลนเนี่ยมันก็ไม่ดำมันเป็นทองจริงๆครับทำเอาทั้งสองคนเนี่ยตะลึงไปเลยหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันขุดฮะกะว่าจะเอาขึ้นมาจากดินแต่ขุดไปได้หน่อยนึงทองก้อนเบ้อเร่อก็โผล่ออกมาครับทั้งสองคนช่วยกันงัดนะแต่ก็ไม่ไหวครับมันใหญ่มากๆใช้รถลากเนี่ยก็ไม่ขยับเลยไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีครับก้อนมันใหญ่โคตรๆแต่เอาไปไม่ได้ทั้งสองคนช่วยกันขุดดินรอบๆจนค่ำครับคีธจึงได้ชวนเวอร์จิลเนี่ยไปหาเศษไม้มาก่อไฟเพราะถ้ามืดแล้วอากาศจะหนาวและก็ยังมีหมาป่าอยู่รอบๆอีกด้วยพวกมันกลัวไฟต้องจุดไฟไว้ตลอดมันจะได้ไม่มาลากทั้งสองคนไปกินทั้งสองคนนั่งล้อมกองไฟและได้พูดคุยกันครับคีธถามเวอร์จิลว่าเจอทองขนาดนี้แล้วเนี่ยนายคงไม่ไปคอมพาวแล้วสินะแต่เวอร์จิลก็บอกว่ายังไงก็จะไปเพราะที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยไม่มีอะไรอยู่แล้วและเวอร์จิลเองเนี่ยก็ตัวคนเดียวด้วยไม่มีใครให้กลับไปหาคีธดีใจมากๆฮะที่เจอทองก้อนใหญ่มหึมาขนาดนี้เขาก็เลยชวนเวอร์จิลเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นเพื่อฉลองครับแล้วก็ตะโกนชัยโยโห่ร้องกันเหมือนกับเด็กๆเราจะรวยกันแล้วเราจะรวยกันแล้วแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นฮะเพราะทองมันขนาดใหญ่มากจะขนไปยังไงล่ะทีนี้คีธก็เลยบอกว่าต้องมีคนนึงเนี่ยไปหารถขุดซึ่งเขาเสนอให้เวอร์จิลไปครับเขามีคนที่ไว้ใจได้เวอร์จิลไปเอารถขุดมาได้เลยและเขาจะอยู่เฝ้าทองเองซึ่งที่คีธพูดถึงเนี่ยมันต้องใช้เวลาไปกลับเกือบห้าวันเลยครับเวอร์จิลก็ถามว่าแล้วทำไมเขาต้องเป็นคนไปล่ะทั้งๆที่นายรู้จักพื้นที่แถวนี้ดีและรู้อยู่แล้วว่าต้องไปเอารถขุดที่ไหนคีธก็เลยบอกว่าฉันพูดตรงๆนะฉันกลัวว่านายจะไม่รอดนะสิคนติ่มๆแบบนายเนี่ยจะเอาตัวรอดคนเดียวได้เหรอถ้าไม่มีฉันนายจะหลบแดดยังไงนายจะกินน้ำยังไงให้พอและนายจะรอดจากพวกหมาป่าได้ยังไงและถ้าเกิดมีคนผ่านมาแถวเนี้ยนายจะทำยังไงล่ะเขาคงไม่ปล่อยให้นายเอาทองไปหรอกนะเหตุผลของคีธก็ฟังขึ้นอยู่นะครับจากท่าทางที่ดูติ่มๆแววตาเศร้าๆบวกกับเวอร์จิลเนี่ยบาดเจ็บมาด้วยฮะเขามีบาดแผลที่ใบหน้าแล้วก็เดินกระเพกกระเพกอีกด้วยคีธเลยคิดว่าเวอร์จิลเนี่ยเป็นแค่ไออ่อนครับแต่เวอร์จิลก็ไม่ไปฮะเขาบอกคีธไปว่าจะขออยู่เป็นคนเฝ้าทองเองรุ่งเช้าคีธก็แบ่งน้ำและอาหารและก็ให้มีดสั้นไว้อีกด้วยครับโดยบอกว่าเผื่ออาหารไม่พอแกเอาไว้ใช้นะถ้าเจออะไรเนี่ยก็เอามีดนั่นจัดการซะและก็ยังให้โทรศัพท์ดาวเทียมไว้อีกด้วยคีธบอกว่าระหว่างเดินทางเนี่ยจะหาโทรศัพท์สาธารณะโทรมาและถ้าได้มือถือใหม่จะโทรมาบอกเบอร์จะได้ติดต่อกันได้คีธรอบคอบมากๆครับก่อนจะไปคีธยังได้พูดกับเวอร์จิลอีกด้วยว่าไม่เป็นอะไรนะทุกอย่างต้องโอเคอดทนเข้าไว้ทำตามที่ฉันบอกคิดไว้อย่างเดียวพอพอฉันกลับมาเนี่ยเราจะรวยกันแล้วแล้วคีธก็เดินทางไปหารถขุดครับเวอร์จิลที่อยู่คนเดียวแล้วเนี่ยเขาก็ถมดินกลบทองไว้เหมือนเดิมฮะแล้วก็ไปทำเพิงที่พักโดยใช้ผ้าเก่าๆเนี่ยผูกไว้กับต้นไม้ให้มันมีร่มเงาพอได้พักตอนแดดเปรี้ยงๆครับหลังจากนั้นก็ไปหาเศษไม้ไว้ทำฟืนในเวลากลางคืนตอนนี้เองเขาเจอกับแมงป่องด้วยฮะเวอร์จิลไม่กล้าจะฆ่ามันนะได้แค่ไล่ให้มันไปพ้นๆเท่านั้นเองพอมืดค่ำเวอร์จิลก็กินอาหารกระป๋องกับบรรยากาศอันเงียบสงัดครับมันโหวงเหวงมากๆแต่ในความเงียบเนี่ยก็แฝงไปด้วยอันตราย รอบๆเวอร์จิลเนี่ยเสียงของหมาป่าเต็มไปหมดร้องทั้งคืนครับแต่คืนแรกมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเขายังปลอดภัยไม่โดนหมาป่าลากไปกินแต่ตัวเวอร์จิลเองก็ดูอิดโรยมากๆครับเหมือนจะนอนไม่พอฮะในขณะที่เขากำลังนั่งถ่ายอยู่จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังครับเขาต้องรีบไปรับโทรศัพท์แบบทุลักทุเลก้นก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดกางเกงก็ยังไม่ทันได้ใส่ครับสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้เขารับโทรศัพท์ไม่ทันในระหว่างที่เวอร์จิลหาเศษไม้เพื่อเตรียมไว้ในตอนกลางคืนเขาก็สังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่างไม่ไกลมากฮะเวอร์จิลตัดสินใจไปดูมันเป็นซากเครื่องบินเก่าๆครับตอนแรกเวอร์จิลคิดว่าจะใช้มันเป็นที่พักแต่ด้วยความห่วงทองเขาก็เลยงัดชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินเนี่ยเอาไปทำที่พักแทนหลังตากแดดตากลมมา สองสาม วันผิวหนังของเวอร์จิลเริ่มผุพองครับหน้าตาผิวกายของเขาเริ่มมีแผลและอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเริ่มทำให้เขารู้สึกไม่สบายแต่เขาก็ยังมีกำลังใจดีอยู่ครับเมื่อมองไปที่ทองที่เหมือนดังความหวังให้เขาต้องมีชีวิตรอดระหว่างที่เขานั่งมองทองอยู่เนี่ยเหมือนเขาจะคิดอะไรได้ฮะเขาตัดสินใจเอาหินทุบทองให้มันแตกครับจนได้ก้อนสักประมาณ สองสาม ฝ่ามือเป็นเวลาเดียวกันกับที่คีธโทรมาพอดีคีธบอกว่ารถมีปัญหาอีกแล้วอาจจะมาช้าได้ยินแบบนั้นเวอร์จิลถึงกับอุทานออกมาเชี่ยเวอร์จิลบอกคีธว่าเขาทุบทองแตกได้มาชิ้นใหญ่ๆชิ้นหนึ่งคีธรีบเตือนเวอร์จิลทันทีฮะอย่าคิดที่จะทำแบบนั้นนะคีธเดาใจเวอร์จิลครับเวอร์จิลคงคิดว่าได้แค่นี้ก็พอถ้าเจอใครผ่านมาเขาก็จะเอาไปแค่นี้คีธเลยเตือนว่าถ้าทำแบบนั้นน่ะนายจะอันตรายและอาจจะเสียทองไปทั้งหมดคีธบอกให้เวอร์จิลอดทนไว้เฝ้าทองอยู่นี่แหละเวอร์จิลก็เชื่อที่คีธบอกครับเวลาต่อมาก็เหมือนเดิมอีกคืนเวอร์จิลต้องอยู่อย่างเสียวสันหลังเพราะมันมีเสียงของพวกหมาป่าเนี่ยเข้ามาใกล้เรื่อยๆเวอร์จิลพยายามใช้ไฟไล่พวกมันแต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะยังคงวนเวียนอยู่แถวๆนี้เพราะถึงเวอร์จิลจะไม่เห็นตัวพวกมันเลยแต่ก็ยังได้ยินเสียงและแล้วคืนที่สองก็ผ่านพ้นไปเข้าสู่เช้าวันที่สามเวอร์จิลตื่นขึ้นมาด้วยอาการอิดโรยอ่อนเพลียและก็ปวดแสบปวดร้อนตามผิวหนังอีกด้วยมันผุพองสยองมากๆอาหารและน้ำก็ใกล้หมดเต็มทีในระหว่างที่กินน้ำอยู่เนี่ยก็มีงูโผล่มาตัวนึงครับเวอร์จิลเลยคิดจะฆ่ามันฮะเพื่อเอามาเป็นอาหารแต่เขาก็ทำพลาดครับฆ่างูไม่ได้และยังทำขวดน้ำหกอีกด้วยเวอร์จิลหัวเสียกับตัวเองมากๆฮะสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ไม่น่าจะใช่ทองแล้วเวอร์จิลต้องรักษาชีวิตตัวเองให้รอดฮะจนกว่าคีธจะมาในระหว่างที่เวอร์จิลถอดชิ้นส่วนของซากเครื่องบินเนี่ยเพื่อไปทำที่พักเขาก็เห็นใครคนหนึ่งกำลังเดินมาฮะเวอร์จิลรีบไปซ่อนตัวอยู่ในซากเครื่องบินแต่เธอเนี่ยก็เห็นเวอร์จิลอยู่ก่อนแล้วและเรียกให้เวอร์จิลออกมาเธอก็ถามเวอร์จิลว่ามาทำอะไรที่นี่จะเอาของไปไหนเวอร์จิลก็ตอบแบบปัดๆไปครับว่าไม่ได้เอาไปไหนและก็ไม่ได้พูดอะไรอีกฮะเธอก็พยายามชวนให้เวอร์จิลเนี่ยกินอาหารกินน้ำแต่เวอร์จิลก็ตอบไม่เขาไม่อยากจะพูดอะไรมากครับแต่อาการของเวอร์จิลเนี่ยมันน่าสงสัยมันดูออกครับว่าปิดบังอะไรไว้แน่ๆเธอถามเวอร์จิลว่ามาคนเดียวเหรอมาทำอะไรที่นี่เวอร์จิลก็บอกว่าที่เนี่ยมันดีเธอก็บอกว่าไร้สาระนะห่างจากนี่ไปห้ากิโลเนี่ยมีแอ่งน้ำอยู่นะมีที่พักด้วยนายมาทำอะไรกันแน่แล้วจะมาขนซากเครื่องบินไปไหน ถามซอกแซกมากๆครับเวอร์จิลก็ไม่พูดอะไรมากนะยิ่งพูดยิ่งน่าสงสัยเธอเลยเดินไปจุดที่เวอร์จิลพักอยู่ครับเธอบอกว่าฉันเห็นนายพักอยู่ที่นั่นเวอร์จิลเห็นท่าไม่ดีก็พยายามไม่ให้เธอไปครับและก็เสียงดังใส่เธอด้วยโดยบอกว่าฉันให้เครื่องบินเธอแล้วเธอจะพักอยู่ที่นี่ก็ได้แต่เธอก็ไม่สนนะแล้วก็ถามนั่นถามนี่อีกนายจะไปไหนนายมานี่ได้ยังไงเวอร์จิลก็บอกว่าฉันจะไปคอมพาวเดี๋ยวจะมีเพื่อนมารับเธอก็ถามว่าแล้วไหนแล้วเพื่อนนายเวอร์จิลก็เริ่มโมโหครับฉันบอกว่าเพื่อนฉันจะมารับเข้าใจไหมเธอไปได้แล้วฉันให้เครื่องบินเธอแล้วแต่เธอก็เฉยแถมยังพูดตรงประเด็นเป๊ะๆอีกครับฉันว่านายเนี่ยกำลังโกหกเวอร์จิลที่โมโหมากๆก็เหมือนจะหมดแรงครับร่างกายอ่อนเพลียอยู่แล้วด้วยเธอก็บอกว่านายกำลังปวดหัวอยู่ละสิสมองนายกำลังขาดน้ำนายจะเห็นภาพหลอนฉันว่านายควรจะพักดีกว่านะพูดเสร็จก็ตรงดิ่งไปที่พักของเวอร์จิลเลยแล้วก็ถามนั่นถามนี่เหมือนเดิมเวอร์จิลก็พยายามจะไล่เธอไปฮะเธอก็เริ่มออกอาการหงุดหงิดใส่เวอร์จิลฉันรู้นะแกมันตอแหลแกกำลังวางแผนกับเพื่อนของแกเพื่อทำอะไรสักอย่างใช่ไหมแกหนีมาจากเมืองของแกเพื่อมาเอาของจากที่นี่ไปแกมันเลวเวอร์จิลไม่เถียงด้วยครับคว้าพลั่วฟาดใส่หน้าเธอเข้าไปทีนึงเต็มเหนียวฮะร่วงแน่นิ่งตายทันทีเลยอารมณ์ชั่ววูบครับแต่พอได้สติเขาก็เข่าทรุดเลยฮะกูทำอะไรลงไปเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็เอาร่างไร้วิญญาณของเธอไปฝังแต่พอฝังเสร็จไอหมาป่าดันมาคุ้ยร่างเธอออกมาฮะเวอร์จิลเลยต้องย้ายที่ฝังใหม่ครับแต่เมื่อเขาได้มองไปที่ร่างของเธอเวอร์จิลก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำฮะและมันคงจะไม่ดีถ้าฝังเธอไว้และพวกหมาป่ามันมาคุ้ยเอาเธอไปกินอีกเวอร์จิลก็เลยตัดสินใจเผาร่างของเธอแล้วคืนที่สามก็ผ่านพ้นไปครับเช้าวันต่อมาเนี่ยคีธก็โทรมาหาเวอร์จิลอีกครั้งเวอร์จิลรีบถามเลยว่านายอยู่ที่ไหนแล้วคีธตอบว่าฉันได้รถขุดมาแล้วนะแต่มันทำฉันช้ามากเวอร์จิลได้ยินแบบนั้นเนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมาครับคีธบอกว่าฉันพอจะทำเวลาได้นายอดทนไว้นะตอนนี้ฉันได้โทรศัพท์มาแล้วเบอร์นี้แหละมีอะไรก็โทรมาล่ะจำที่ฉันบอกเอาไว้อดทนในตอนนี้เองก็มีรถผ่านมาคันนึงเวอร์จิลสับสนฮะว่าจะเอายังไงดีในมือก็ถือกระเป๋าที่มีทองก้อนอยู่ครับแต่เขาก็มองไปยังทองขนาดใหญ่ที่ฝังอยู่ในดินสุดท้ายเวอร์จิลก็ยอมที่จะรอคีธกลับมาฮะและปล่อยให้รถวิ่งผ่านไปเวลาผ่านไปเนี่ยเวอร์จิลออกไปเก็บเศษไม้เพื่อมาทำฟืนอีกระหว่างที่เดินเดินหาเศษไม้อยู่นี่เองก็มีพายุเข้ามาครับเวอร์จิลทิ้งเศษไม้แล้วรีบวิ่งกลับไปที่พักแต่พายุมันมาเร็วและก็แรงมากเวอร์จิลเข้าไปหลบในที่พักซึ่งมันก็ไม่สามารถทนต่อลมพายุได้ที่พักของเขาเริ่มปลิวไปทีละชิ้นรวมไปถึงถังน้ำขวดน้ำก็ปลิวไปด้วยเวอร์จิลกระเสือกกระสนที่จะคว้าพวกมันไว้ครับแต่ก็ไม่สำเร็จนะเวอร์จิลตกอยู่ท่ามกลางพายุทรายที่ดำมืดเขาวิ่งหนีไปแบบไม่รู้ทิศทางและโชคร้ายมากๆเมื่อต้นไม้ปลิวมาโดนเวอร์จิลจนเขาสลบไปพอพายุสงบลงและเวอร์จิลฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองเนี่ยโดนเศษไม้เสียบอยู่ที่ท้องมันทำให้เขาเจ็บมากแต่เขาก็ยังพอจะมีแรงอยู่ฮะเขามองไปรอบๆก็เห็นว่ามันเหมือนกันไปหมดเขาพยายามเดินหาจุดที่ทองฝังอยู่จนไปเจอกระเป๋าเสื้อผ้าและก็กระป๋องอาหารในตอนที่เขาเริ่มจะอ่อนล้าหมดแรงจากอาการบาดเจ็บโชคชะตาก็ยังไม่ทอดทิ้งเวอร์จิลฮะเมื่อเขาเจอทองจนได้เวลาต่อมาเวอร์จิลตัดสินใจดึงไม้ออกครับและก็ใช้ผ้าพันแผลเอาไว้ก่อนที่เขาจะจุดไฟและก็ใช้ฝากระป๋องเนี่ยเผาไฟ แล้วเอามาฆ่าเชื้อที่แผลของเขา แล้วก็ยังเอาเลือดไปผสมกับดินนี่ฮะเพื่อเอามาทาตัวคล้ายๆกับว่าจะใช้โคลนป้องกันแสงแดดในตอนนี้เองเวอร์จิลก็เห็นใครคนหนึ่งเนี่ยกำลังเดินมาก่อนที่เขาจะสลบไปหนังได้ตัดมาช่วงที่เวอร์จิลฟื้นขึ้นมาจากการสลบครับพอเขาลืมตาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งฮะที่หน้าคล้ายคนที่เวอร์จิลฆ่าตายเธอเอาน้ำให้เวอร์จิลกินแล้วก็เดินหายไปหนังทำให้เห็นนะครับว่าเวอร์จิลเนี่ยมีอาการหลอนเขาเห็นแมงป่องวิ่งเข้าแผลตัวเองแล้วก็เห็นผู้หญิงที่เขาฆ่าเนี่ยตาลุกเป็นไฟด้วยแต่จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นโชคดีมากๆที่เวอร์จิลเจอมันเวอร์จิลรับสายก็รีบบอกคีธไปว่าเธออยู่ที่นี่เธออยู่ทุกที่เลยคีธได้ยินแบบนั้นก็งงครับแต่ก็ยังถามว่าเธอรู้เรื่องทองหรือเปล่าเธอยังอยู่ตรงนั้นไหมเวอร์จิลก็บอกว่าไม่คีธบอกว่านายต้องจัดการเธอนะถ้าจำเป็นก็ต้องทำเวอร์จิลคลานกระเสือกกระสนไปตรงทองครับและใช้ดินกลบมันตอนนี้เองฮะผู้หญิงคนเดิมก็โผล่มาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันผสมผสานระหว่างความจริงกับภาพหลอนของเวอร์จิลครับซึ่งจริงๆแล้วเธอคนนี้เป็นฝาแฝดกันฮะแต่เวอร์จิลเนี่ยคิดว่าเป็นภาพหลอนเขาพยายามไล่เธอไปเธอก็อยากจะช่วยเหลือเวอร์จิลนะครับโดยบอกว่ามีแหล่งน้ำอยู่นะฉันพานายไปได้แล้วก็พูดประโยคนึงออกมาครับทำให้เวอร์จิลรู้ตัวว่าเขาเนี่ยไม่ได้เห็นภาพหลอนในตอนนี้เธอถามว่านายได้เห็นพี่สาวฉันหรือเปล่าเวอร์จิลไม่ได้พูดอะไรครับส่วนเธอเนี่ยก็เดินจากไป หนังตัดมาอีกทีเวอร์จิลฟื้นขึ้นมาอีกครั้งครับเหมือนเวลาเราไม่สบายนั่นแหละเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นฮะซึ่งตอนนี้เองหนังยืนยันอีกครั้งครับว่าเธอเนี่ยเป็นฝาแฝดจริงๆเพราะว่าเธอเนี่ยก่อกองไฟไว้รอบๆให้เวอร์จิลอีกด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้หมาป่าเนี่ยมาลากเวอร์จิลไปกินแต่ว่าตอนนี้ไฟมันเริ่มดับลงแล้วครับไอ้พวกหมาป่าก็มารอรุมกินเวอร์จิลเต็มไปหมดไฟมันค่อยๆมอดลงอีกไม่นานเนี่ยเขาคงโดนพวกหมาป่ารุมกินแน่ๆเขาดิ้นรนอย่างหนักครับและโทรหาคีธให้รีบมาไวๆแต่เหมือนว่าคีธเนี่ยจะไม่ได้รับสายและพวกหมาป่ามันก็พุ่งเข้าใส่เวอร์จิลมันเห็นเวอร์จิลเป็นเหยื่อที่ไร้ทางสู้เวอร์จิลทำได้แค่ตะโกนใส่พวกมันไล่พวกมันไปให้พ้นแต่มันก็ไม่ได้ผลครับและหนังได้เฉลยให้รู้ว่าคีธเนี่ยได้มาถึงบริเวณนั้นแล้วโดยเขาอยู่ไม่ไกลจากเวอร์จิลมากนักและส่องกล้องมองดูเวอร์จิลถูกพวกหมาป่าลากไปกินอย่างโหดร้ายหมาว่าร้ายแล้วคีธร้ายยิ่งกว่าครับเงินทองไม่เข้าใครออกใครจริงๆ เวอร์จิลอยู่ในสภาพที่กำลังโดนพวกหมาป่า สามสี่ ตัวกินไส้เขาอยู่โดยที่เขาเนี่ยยังไม่ตายอีกด้วยและวาระสุดท้ายของชีวิตสิ่งที่เวอร์จิลเห็นเป็นครั้งสุดท้ายเขาได้เห็นใบประกาศรับสมัครงานสิ่งที่พาเขามาที่นี่คีธที่เห็นว่าเวอร์จิลเสร็จพวกหมาป่าไปแล้วเขาก็ขับรถเพื่อไปขุดทองครับโดยเขาได้รถขุดมาแล้วจริงๆคีธได้มาเห็นศพของเวอร์จิลนอนไส้ทะลักอยู่แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลยและเตรียมที่จะขุดทองแต่ทว่าเขากลับโดนใครบางคนเนี่ยยิงลูกธนูใส่ตรงหัวใจพอดีและล้มลงไปตายข้างๆศพของเวอร์จิลแล้วหนังก็จบลงตรงนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างถ้าเป็นผู้ชมไปเจอทองขนาดนั้นเนี่ยจะเอากลับกันยังไงครับเม้นบอกกันหน่อยนะเผื่อได้เจอจริงๆจะได้เตรียมตัวถูกก่อนจะลากันไปเนี่ยก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามและพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบายครับ